Tortorpedo ตื่นเร็วๆเอ้ยไม่ได้การแล้วต้องช่วย Tortorpedo ก่อนจึ๊บมานี่เร็วๆเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย Tortorpedo หนีแล้ว
มาช่วยฉันหน่อยแล้วเนี่ย ง่าฉันติดอยู่ในนี้
อะไร ช่วยไม่ได้ฉันช่วยไม่ได้เข้าใจไหมฉันไม่มีพลังแล้ว
Oh my God.
ลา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 โอ้วันนี้ OHMAN ไปเที่ยวมาสนุกมากเลยฮู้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  วันนี้เมืองนี้คงไม่มีอะไรประหลาดอีกนะดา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 เฮ้ยไม่ไปซอยนี้ดีกว่าเลี้ยวก่อนอะจืบโอ้โหโอ้ยรถติด ถอยดิอะจืบโอ้โหนี่รถ บี เอ็ม พี่แมนนี่อย่างเท่เลยน้องๆคิดถึงพี่ OHMAN กันมั่งไหม ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะตือเดอเดอเดอวันนี้คงไม่มีเรื่องอะไรประหลาดอะสินะตือเดอเดอ โอ้บรรยากาศแถวนี้ช่างสะอึมครึมซะเหลือเกิน ลาลาลาโอ้ยรู้สึกแปลกๆเหมือนมีตัวอะไรมองอยู่เลยอะน้องๆเฮ้ยแต่คงไม่มีอะไรหรอกมั้งอะจืบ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 เฮ้ยแต่ก็รู้สึกแปลกๆจริงๆนะเฮ้ยไม่ได้การแล้วเดี๋ยวต้องลงไปดูสักหน่อยเฮ้ยแต่มันรู้สึกแปลกๆจริงนะเหมือนมีตัวอะไรยืนมองพี่ OHMAN อยู่เลยน้องๆ เฮ้ยไม่ได้การละอย่างนี้ต้องลงไปดูสักหน่อยแหละอาจืบอืมอาจืบอาจืบอืม เฮ้ยได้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 เอ้ยเมื่อกี้รู้สึกแปลกๆเหมือนตรงนี้มีตัวอะไรมองพี่ OHMAN อยู่นะ เฮ้ย นี่ใครอยู่ข้างบนนั่นน่ะลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันรู้นะว่ามีคนมองฉันอยู่อาจึบอาจึบเฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะเอ้ยอะไรกลมๆเฮ้ยอาจึบอาจึบ อาจึบเฮ้ยอะไรกลมๆอ่ะอาจึบอาจึบเฮ้ย ไม่ได้การละเราต้องขึ้นไปดูแล้วล่ะอาจึบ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 เออบันไดอยู่ไหนนี่ไงบันไดเฮ้ยเราขึ้นไปบันไดก่อนอาจึบเอ้ยจึบจึบโอ้ยขึ้นมาแล้วโอ้ยอะไรกลมๆนะโอ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ยน้องๆเฮ้ย ถามน้องๆก่อนดีกว่านี่อะไรเนี่ยฮะ มันเป็นอะไรกลมๆ อืมจึบอืม อืม ไม่เห็นมีอะไรเลยมันมองทะลุไปหมดเลยเนี่ยอ๋อใครมาสร้างอะไรไว้แถวนี้แต่รู้สึกแปลกๆอ่ะเดี๋ยวถามเพื่อนๆดีกว่าเฮ้ยเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมอ่ะไอ้กลมๆนั่นมันคืออะไรอ่ะถ้ารู้ช่วยคอมเมนต์บอกพี่โอแมนหน่อยดิเดี๋ยวพี่โอแมนจะเข้าไปอ่านแล้วจะเข้าไปตอบน้องๆนะเฮ้ยรู้สึกไม่ดีเลยอ่ะมันคืออะไรกันเนี่ย ฮะ โอ้ยอะไรกันเนี่ย อ๋อยังงงอยู่เลยมันคืออะไรอ่ะแกคืออะไรฮะฮะแกคืออะไรอาจารย์อาจารย์อาจารย์ เฮ้ยแกคืออะไรกันแน่เนี่ยฮะ เฮ้ยเฮ้ยมันคืออะไรกันเนี่ยข้องใจเหลือเกินเฮ้ยลองเดินเข้าไปดีกว่าจืบเฮ้ย เฮ้ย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 ที่นี่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยประตูเฮ้ย เราเราเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยเฮ้ยน้องๆเฮ้ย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 ไม่ได้การละเฮ้ยที่นี่บ้านใครเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคุ้นๆนะเหมือนบ้านใครกันนะเราลองเข้าไปดูในบ้านกันก่อนดีกว่าอะจืบจืบใช่ไหมเนี่ยฮะ จืบจืบอุ้ย อุ้ย อุ้ยจืบปิดประตูก่อนเฮ้ยอะจืบเฮ้ย นี่มันบ้านเจ้า Tortorpedo กับเจ้าหมีนี่เฮ้ยจะจืบจืบเฮ้ยไม่ได้การแล้วเราต้องรีบออกไปก่อนเลยเดี๋ยวเจ้าหมีเจ้าจอมโหดจะมา กระจิกกระตือเราอีกเฮ้ย อุ้ย ใช่จริงๆด้วยเฮ้ยประตูมิตินี่นะอันเมื่อกี้มันคือประตูมิตินี่
Oh my god!
เฮ้ย ไม่ได้การละเฮ้ยแล้วเจ้าหมีกับเจ้า Tortorpedo ไปไหนเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวปิดประตูก่อนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเจ้าหมีเอาสอนกีตาร์โหดๆอีก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รู้สึกแปลกชะมัดเลยอ่ะอืม ทำไมมันรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะวันนี้ทั้งๆที่มันก็ไม่มีอะไรนี่นะบรรยากาศมันก็แสนจะดี ไม่ได้ไม่ได้เลย รีบไปดีกว่าจืบจืบจืบ ลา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 โอ้ยอาบน้ำสบายใจจังเลย เฮ้ยทำไมวันนี้มันรู้สึกแปลกซะอย่างงี้นะว่าแต่พี่โอแมนเอะใจมากเลยน้องๆเหมือนมันจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เฮ้ย สังหรณ์ไม่ค่อยดีเลยปกติเจ้าหมีกับเจ้า Tortorpedo ก็ต้องอยู่บ้านกันสิ เดี๋ยวนะ หรือว่าเจ้าหมีจะก่อเรื่องอะไรอีกเนี่ย อืมแต่ก็ไม่แน่นะเพราะมีประตูมิติมาอยู่ที่บ้านได้แล้วพี่โอแมนก็ทะลุประตูมิติจากบนตึกมาเฮ้ยลืมเลยเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยเฮ้ยลืมเลยลืมเอารถทิ้งไว้ตรงสี่แยกโอ้ยโอแมนตาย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 มีคนเอารถเราไปยังเนี่ยโอ้ยปะโถเอ้ย เฮ้ยไม่จริงทำไมขี้ลืมขนาดนี้เนี่ยโอแมนนี่ไงรถโอ้ยรถสุดที่รักโอ้ย เออจึ๊บขับกลับบ้านก่อนในเมื่อเจ้าหมีกับเจ้า Tortorpedo ไม่อยู่บ้านใช่ไหมอย่างนี้โอแมนก็ต้องแอบเข้าประตูมิติเผื่อว่าเจ้าหมีจะไปอวกาศกับ Tortorpedo อาจจะโอ้ย ถังขยะปลิวเลย <laughs> เอ้ยอาจือไปไปไปเร็ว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 แหมห้ามเล่นมุกเดิมนะ OHMAN ประตูทับหัวไม่เอาแล้วนะ <laughs> อืมโดนประจำเลยอาจืบอ่ะลงโอเคปิดประตูอาจืบจุ๊บเออเออ จนได้ เข้าบ้านดีกว่าจึ๊บจึ๊บโอ้ยสะบัดหัวใส่หัวมึนมึนอะจึ๊บเอ้ย อืม อืมไม่เข้าบ้านดีกว่า เฮ้ยมีอะไรเล่นแล้ว <laughs> ไปดีกว่าไปดูนู่นดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นเย่เผื่อจะได้ไปเที่ยวอวกาศกับเจ้าหมีมั่ง <laughs> เจ้าหมีชอบมีอะไรแปลกๆมาให้ดูซะเหลือเกิน <laughs> จึ๊บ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 เอ้ยจึ๊บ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  เฮ้ย <laughs> เข้าดีกว่าอาจืบไม่มีคนอยู่ใช่ไหมอาจืบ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 อืมเอาไงดีนะฮะ เอออาจืบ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 โอ้สะบัดหัวยังมึนอยู่อาจืบโอ้ยมึนมึนมึน มึนที่ประตูทับหัวเมื่อตะกี้เนี่ย <laughs> เฮ้ยเอาละ OHMAN จะเป็นชายคนแรกที่เหยียบอวกาศหลังจากเจ้าหมีกับ Tortorpedo แหละ ใช่อวกาศไหมน่าแต่รู้สึกไม่ดีเลยลองไปดูแล้วกันหนึ่งสองสามอาจ้าโอ้ยโอ้ย เอ้ย ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย หุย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 เฮ้ย นี่มันเจ้าหมีกับเจ้า Tortorpedo นี่ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เจ้าหมี นี่นี่ไป เฮ้ย เจ้าเจ้าหมีบอกให้หนีไปอย่างนั้นเหรอเฮ้ย หรือว่ามันจะมีตัวอะไรอยู่แถวนี้เนี่ย เฮ้ย ไม่ได้การละต้องช่วยเจ้าหมีก่อนแล้วเจ้า Tortorpedo ด้วย Tortorpedo ได้ยินไหม เฮ้ยอีฟัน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 เอ้ยนี่แน่เอ้ยได้ละโอ้ยมันพังละเฮ้ยไม่ได้เอาเอาเจ้าหมีกลับบ้านก่อน เฮ้ยเอ้ยเอาเจ้าหมีกับเจ้า Tortorpedo กลับบ้านก่อนดีกว่าอะจืบจืบจืบเฮ้ยเจ้าหมีเฮ้ยแกแกอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เฮ้ย นี่ โอ้ยสภาพดูไม่ได้เลยเจ้าหมีดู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 มันกิ้ง <laughs> เดี๋ยวไปช่วย Tortorpedo กันดีกว่าจืบจืบจืบเอ้ย Tortorpedo ตื่นเร็วเร็วเอ้ยไม่ได้การแล้วต้องช่วย Tortorpedo ก่อนจึบมานี่เร็วเร็วเอ้ยเอ้ย เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Tortorpedo นี่แล้ว เฮ้ย Tortorpedo ตื่นสิโอ้ไม่มีเสียงตอบรับเลยอุ้ยอุ้ยมันตามมาแล้วอุ้ยเฮ้ย Tortorpedo ตื่นสิ Tortorpedo ตื่นตื่นโอ้ยไม่ได้การละเอาไปเก็บบ้านกันแล้วกันเดี๋ยวค่อยเอามาสู้กับเจ้าแมว เฮ้ย Tortorpedo นายฟื้นสิเอ้ย
เออขอบคุณมากเลยโอ้แมนที่มาช่วยพวกเราเนี่ยโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 
เฮ้ยงั้นนายรออยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย เดี๋ยวฉันต้องไปปราบเจ้าแมวก่อนแล้ว เจ้าแมวนี่ไม่พ้นฉันหรอกแกแค่มีสองหัว lightsaber นี่แหละจะไปเฉาะเจ้าแมวเอง <laughs> เฮ้ย เพลงคุ้นๆบรรยากาศแปลกๆหันดีไหม หันดีไหมถ้าหันไปแล้วอุ้ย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 เจ้าแมวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นโอ้ยไปแล้วอุ้ยอย่าเข้ามาอุ้ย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 เฮ้ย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 แกอย่าเข้ามานะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยแต่ทำไมมันไม่วิ่งเนี่ยเพราะมันมีสองหัวมันวิ่งไม่ได้อย่างนั้นเหรอเฮ้ยแต่มันเฮ้ยเดินทางด้วยแสงนี่นะเฮ้ยเฮ้ยไหนแกลองโชว์ในการเดินทางด้วยแสงของแกหน่อยดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ้าแมวนี่มันทะลุมิติชัดๆเฮ้ยไม่ได้การละเฮ้ยเอาไงดีเอ้ยเอ้ยจะมาสิเฮ้ยมาสิฉันสู้นะฉันสู้นะเฮ้ยอาจารย์ตัวเฮ้ยเออเอออุ้ยตบกระเด็นเลยมีมี
อาจืบอาจุกอาจุกอาจุกอาจืบอาจืบอันนี้อันนี้แน่ฟันหลังเออเชื่อหันมาดิเฮ้ยเฮ้ยจะจะจูกอาจุกอาจุกอันนี้แน่อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันหันมาอาจุกจุกจุกเอ้ยเอ้ยเอามาดิอาจุกอันนี้มานี่อาจุกเออ เออเออ เออฉันสู้ไม่ได้แล้วเนี่ยเออเจ้าเจ้าเจ้าแมวอย่าเข้ามา
อืมหยุดนะเจ้าแมว
เออ
อืมแกคิดจะทำอะไรกับเด็กหนุ่มคนนี้นะฮะ
เออ เออคุณเป็นใครอะครับช่วยผมด้วยคือ
ถอยไปก่อนช่างเถอะฉันจะเป็นใครเดี๋ยวฉันจะจัดการเองทางเนี้ยไม่ต้องเป็นห่วงเจ้าหนุ่มอืมเจ้าแมวแกเจอฉันแน่ ว่าแต่แกรู้จักข้าหรือเปล่าเนี่ย แกไม่รู้จักฉันงั้นเหรอฉันฮีโร่คลาสบีเลยนะนี่ ช่างเถอะถึงแกจะไม่รู้จักฉันฉันจะจัดการแกแกบังอาจทำร้ายเจ้าเด็กหนุ่มคนนั้น <laughs> แกเจอฉันแน่แกเข้ามาเลยเจ้าแมวหมัดเอาจริงล้านเท่า อื้อหือว่าไงล่ะเจ้าหนุ่มเป็นยังไงบ้างมันเจอหมัดล้านเท่าของข้าไปไม่น่ารอดแล้วล่ะ
Oh my god.
<laughs> งั้นข้าไปก่อนแล้วกันนะฮึบ อะจื๋ยเอ้ยทำไมบินไม่ขึ้นอะจื๋ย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  เมื่อยไปดีกว่าเดี๋ยววิ่งเอาก็ได้
อะไรกันครับเนี่ย
ลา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 อ้าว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 นี่เจ้าโอแมนนี่นะ <laughs> นี่
เฮ้ย
ทำอะไรมา <laughs>
แกเจ้าแน็กกี้
เออแกเป็นอะไรอะเนี่ยฮะเพื่อน
เอ๊ะเออโดนแมวสองหัวสิ
เออ <laughs> สมหน้า <laughs> ไปแล้ว <laughs>